ทำอะไรแล้ววันนี้ เอ้า เอ้ย komatsu ทำอะไรนะครับนะ ลูกพี่ทำอะไรแล้วนะ เอ้ย เพิ่งแต่งสโลปไปพังแล้ว ขุดทิ้งแล้วเนี่ย <laughs> เอา เจอกันอีกคลิปครับ โอ้ ลูกพี่ก็โหดนะบาดเนี่ย ไปทำอะไรกันเนาะ คนหนึ่งเกาสโลปคนหนึ่ง ควักทิ้งหมดนะครับเนี่ย มาทางนี้แล้วถอยก่อน โอ้ มาแล้วครับมาฝั่งนี้แล้วบาดเนี่ย ทีมงานธัญรัตน์นะครับ ทีมงานล้อเหล็กเนาะเมืองสุราษฎร์นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะ เอามาดู เรามาดูไอ้ Komatsu PC200 M0 กันต่อครับเอาแล้ว นู่น มีควันเกาสลบเสร็จทางนี้พังเลย โอ้ไม่รู้นะว่าจะทำอะไรน่าจะตั้งคันมั่ง สงสัยตั้งคันพี่น้อง หกล้อก็วิ่งกันอยู่ครับ โอ้ เสียงดุดันมาก โอ้ ออด โอ้ย หัวคือสั่นแต่ละ โอ้ หัวเก๋งก็สั่นแต่ละ หัวเก๋งมันจะหลุดออกจากกันเนี่ยครับหัวเก๋งทำไมมันหลวมแท้นะ เอาครับน่าจะทำคันแล้วพี่น้อง นะครับน่าจะตั้งคัน เอาดูครับ M0 บุกจี 0.9 เหมือนกันเนาะ ทีมงานธัญรัตน์ครับทีมงานซุ้มล้อเหล็กนะครับติดต่อใช้บริการได้นะครับทีมงานใหญ่นะครับอจกเลยเนาะ โอ้ นั่นเท่าแก่จอด บอกให้ผมมาดูเท่าแก่จอดไม่ขับโอ้ หัวทำไมมันหลวมแต่มันเป็นอะไรครับนั่นนะใครรู้บอกผมที ทำไมมันสั่นอยู่ช่วงหน้าช่วงเดียวเนี่ย เนี่ย โอ้หัวมีสปริงด้วยคันนี้ <laughs> สงสัยหัวมีสปริงนะครับนี่สั่นดิดๆเลย โอ้ สุดจัดครับ สุดจัดครับท่านผู้ชม โอ้จัดให้ชมอย่างสวยหรู เสียงนี้กระหึ่มกระหึ่มกระหึ่ม ใช้คำว่ากระหึ่มเลยไปแล้วเอ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวเดินแรงตัวเดินแรง ไม่ต้องห่วงพี่น้องตัวเดินแรง โอ้โชว์ตัวเดินเลย สุดยอดครับสุดยอด โอ้ น่าจะตั้งครรภ์นะครับ น่าจะตั้งครรภ์ถ้าดูจากหน้างานแล้วนี่โยนเป๊ะโยนเป๊ะแล้วบัดเนี่ย โอ้ โยนเป๊ะ เป๊ะเอ้ย เดี๋ยวพระเอกเราไว้ทีหลังครับพระเอกเราไว้ทีหลัง มาดู komatsu ก่อน นะครับ โอ้6 ล้อเป็นทีมงานจันเป็นคงโยธาครับโอ้6 ล้อทีมงานน้องอองอีก วิ่งหินคุก เฮ้ย จะบอกนะเอาหินคุกไปเทในกลางบ่อนะ โอ้ไอ้คันเล็กก็มีพี่น้อง โกเบ3 ตันก็มีมาเลยฝั่งโน้นโอ้ไม่โคไปเทในบ่อเลย โหดจัด เอารถ6 ล้อไปเทในบ่อครับโอ้ โหดจัด ทีมงานเพชรคงโยธารู้จักครับรู้จักโอ้ทีมงานน้องอองอีกนะครับเฮียจรันนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูนี่ก่อนนี่ โยนเป๊ะเอ้ยส่งงานตั้งคันครับ ทำถังนะครับพี่ชม ท่านผู้ชมดูเอาว่าคันไหนจะได้เปรียบกับเพื่อนนะครับ นี่ ทำถังนะครับ นี่ ทำถัง มาลุ้นกันว่าคันไหนประหยัดกว่ากันนะครับ <laughs> อันนี้ผมให้8 ชั่วโมงครับเฉลี่ย8 ชั่วโมงต่อถังเนาะคันนี้ คันอื่นก็11 12นะครับต่อถัง ห่างกันประมาณ3 ชั่วโมงเลยนะ3 ชั่วโมงเลย เอา ฟังแต่เสียงเครื่องท่อเขาก็ยิ่งใหญ่ไม่เหมือนเพื่อนแล้วกระหึ่มเหมือนเพื่อนแล้ว ดูครับกระหึ่มขนาดไหน ใบแท็กก็80 เซนเนาะนะครับรถ200ก็อยู่80 KOMATSU เราก็ไม่รู้นะครับว่าเครื่องอะไรของใครยังไงนะครับเราไม่ค่อยศึกษาเท่าไหร่เนาะ นะครับเรารู้แต่ว่ามีมานานแล้วนะครับ ก็ตัวยอดฮิตนะครับตัวกินน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แต่เรื่องความแรงนะครับก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ยิ่งตัวเดินของเขานะครับก็ขึ้นชื่อเลยว่าเดินเร็วแรงนะครับตัวเดิน นี่ โอ้ อัดเต็มปุ้มเลยวะเนี่ย โอ้ย อ๋อทำงานเป็นทีมครับ คันนั้นแต่ง slope เกา slope คันนั้นนะตอนดินทอยดิน คันนี้ตั้งคันคันนั้น แต่ง slope โอ้โห ดูพลังเสียง โคตรดังเลย ตอนนี้ก็รุ่นใหม่ออกมาก็เป็น PC 210นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเนาะ มุงกีก็ 0.9 เหมือนเดิมเนาะนะครับจากเมื่อก่อน1คิวนะครับก็กลับมาเป็น 0.9 หรือ1คิวเนี่ยแล้วแต่นะครับผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่ารู้จังว่าไอ้ตัวใหม่ M0 นะมุงกี1คิวนะครับ โอ้มีแต่คันใหม่ๆพี่น้องลงบ่อ โอ้6ล้อวิ่งกันเต็มเลย โน่นคันใหม่ โอ้ จอดแล้วครับคันโน้นเหลือ2คันนะครับตอนนี้ สูตอนนี้เสมอกันแล้วครับ1-1ตอนนี้ก็1-1แล้วเนาะจากเมื่อกี้3 รุม 1นะครับ โอ้ยสูสีหน่อยบาดเนี่ย นี่คืองานฝีมือนะครับดูนะครับขึ้นดินเนาะ ขึ้นไม่ถึง30เซน40เซนเหยียบเลยอัดอัดอัดแล้วก็ขึ้นอีกแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบ ให้มันแน่นเลยนะครับนี่ นี่คือประสบการณ์นะครับ แต่ถ้าว่าเป็นบ่อกุ้งธรรมดาเนาะ เขาก็หยาดแค่2ชั้นพอนะครับทำชานแค่2ชั้นแต่นี่ก็ น่าจะ 3-4 ชั้นนู่นแหละ3นะครับน่าจะเหยียบประมาณ4นะครับ ขึ้นไป นี่ สวยๆดูรถใหญ่ๆทำงานเนี่ยมันนะครับมัน ใช้คำว่ามันเลย แล้วก็เป็นความรู้ด้วยเนาะนี่เวลาเขาทำคันนะครับเนี่ยเขาขุดไอ้ตรงไอ้ slope ออกเนาะ เพื่อติดให้มันต่อกันนะครับถ้าไม่ขุดมันก็จะสไลด์มันจะเป็น2แผ่น3แผ่นให้ดินไม่เข้ากันเนาะ ดูการสวิงของเขาก็เร็วนะครับเร็วมากนะครับเมื่อกี้ก็เร็วเร็วทุกคันแหละครับพี่น้องไม่มีคันไหนช้าหรอกตั้งแต่ดูมา ทุกยี่ห้อแหละเร็วนะครับ นี่ ดูควันเขา ดูแรงเขา โอ้ย หัวนึกว่าจะหลุดออกจากกันพี่น้องเอ้ย หัวกับไอ้เครื่องเนี่ยโอ้หัวมีสปริงครับสั่นดึดๆๆเลย สงสัยเครื่องมันแรงเกินมันสั่นรถมันสั่น ก็ขอขอบคุณนะครับ ทีมงานธัญรัตน์นะครับหจกนะครับ ทีมงานล้อเหล็กนะครับ หรือทีมงานล้อเหล็กเนาะนะครับเมืองสุราษฎร์นะครับเคยมาถ่ายทำเนาะ กับทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับ วันนี้ร่วมมือพี่กวนด้วยนะครับ เอา ทีนี้ก็ปล่อยให้เขาตั้งคันไปนะครับก็พามาดู เจ้า Komatsu PC 200นะครับ M0 นะครับรุ่น 8 นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องพละกำลังของเขานี่ดูจากนี่ก็รู้แล้วนะครับว่าแรง นะครับ ไม่เป็นสองรองใครนะครับ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยครับ กับต้าไมโครสเมิง excavator นะครับ วันนี้ก็มาชมเจ้า SANY ด้วยนะครับ คันใหม่ของพี่ควรเนาะ200นะครับ อีกคันหนึ่งก็แกขับคันเล็กนะครับ โอเค นะครับ bye bye แล้วเจอกันอีก คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้โห